สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง M Channel ครับ มื้อนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยครับ อ่ามื้อนี้ก็ ฝนตกครับ อัดเฟียงมื้อวานนี่ เละเลยครับมื้อนี้อัดบ่ได้อีกเลย เบิ่งครับฝนตก โอ้ยเบิ่งเฟียงเขียวเลยครับนี่ ข้างล่าง เน่าเหมือนแล้วครับข้างใน เบิ่ง เอารถมาจอด อัดมาเมื่อวานนี่มาจอดไว้ ประมาณตีหนึ่งเนาะฝนตกมื้อนี้กะ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆเนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดใส่ อ่าใส่เครื่องอัดเฟียงอยู่ตอนนี้ อ่าสังเกตเห็นว่ากากบาทตัวนี้ไหม นี่กากบาทตัวนี้ตัวตัวข้างหลังเนาะอันนี้ตัวข้างหน้า ปกตินี่ตัว ตัว ตัวข้างหลังนี่มันสิน้อยๆแบบนี้ครับ กากบาทเนาะ น้อยๆแบบนี้พอดีมันแตกดู ใส่ประมาณแป๊บเดียว ใส่แป๊บเดียวก็แตกแป๊บเดียวก็แตกตัวนี้แพงพร้อมเด้ครับลูกปืนกากบาทตัวนี้ก็ประมาณสามร้อย สามร้อยแปดสิบสามร้อยเก้าสิบ เนาะ เปลี่ยนดู วันนี้ก็เลยโมดิฟายใหม่ สำหรับผู้ใดที่ใส่เครื่อง New Holland เนาะครับที่มันแตกดุ หรือว่า ใส่ไปแล้วบ่ทนบ่บ่โดนเนาะตอนนี้ก็แปลงใหม่แล้วครับนี่ ให้โรงกลึงเพิ่นแปลงให้เนาะ นี่ ตัวนี้ตัดตัวนี้ออกเลยครับนี่ ปกติมันจะเป็นน้อยๆแบบนี้ น้อยๆแบบตัวนี้ นี่ น้อยๆแบบตัวนี้เนาะ ตัดตรงนี้ออกครับ ให้โรงกลึงเพิ่นตัดให้ ตัดตรงนี้ออก แล้วก็เชื่อม เชื่อมเป็นตัวเพลากลางรถหกล้อเนาะ เชื่อมเป็นตัวเพลากลางรถหกล้อใส่ แบบนี้แข็งแรงทนทานครับ ตัวนี้ไปซื้อจาก อ่าร้าน ร้านร้าน เสี่ยงกงเนาะเพิ่นขายให้ห้าร้อย ตัวนี้ห้าร้อย แล้วก็ไปตัดเพลาตัวนี้ ตัดสองฝั่งใส่ตัวนี้เป็นเพลากลางรถหกล้อ ให้โรงกลึงเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเอาค่าแรงนำหกร้อย ซื้อตัวนี้ห้าร้อยค่าแรงหกร้อยก็เป็น พันเอ็ดเนาะนี่พันเอ็ดได้ชุดนี้มา นี่ครับ ใส่งานดี ใส่โดนเราได้ครับนี่บ่แตกเลยอัดจาระบีเข้าไปอย่างเดียวนี่ ขันเป็นตัวเก่านี่เป็นเครื่อง New Holland ตัวเก่านี่ ที่เป็นแบบนี้ใส่แป๊บเดียว ลูกปืนมันน้อยบัดนี้มันใส่งานหนักเนาะเบิ่งโหลดพี่ หมุนนั่งเครื่องพี่ มันก็เลยแตกดูโมดิฟายใส่แบบนี้ ได้โดนครับ ถ้าของพี่ๆเพื่อนๆผู้ใดแตกดุกะแนะนำเลยเด้อครับใส่ได้ดีคือกันครับ เวลาเลี้ยวก็บ่บ่ซน เนาะ บ่ซนครับ เพราะว่า เฮาแปลงข้างหลังเฮาบ่ได้แปลงข้างหน้า เวลาเลี้ยวข้างหน้ามันสิโยกแรงแต่ข้างหลังมันบ่ค่อยโยกครับ โยกน้อยเดียว เนาะ ถ้าผู้ใดใช้เครื่อง New Holland อยู่เกิดปัญหาว่ากากบาทมันแตกแตกดุ กะ เฮ็ดแบบของผมก็ได้เนาะไปหาตามร้าน เซียงกงเก่า หาไปถามเพิ่นว่าขอซื้อเพิ่น ราคาจักบาทแล้วก็ไปให้โรงกลึงเพิ่นเฮ็ดให้นี่ผมให้โรงกลึงเพิ่นเชื่อมให้ เพิ่นตั้งศูนย์ให้ตั้งหยังให้เพิ่นเอานำห้าร้อย เออหกร้อยเนาะเพิ่นเอานำหกร้อยค่าตัวนี้ห้าร้อย พันเอ็ด เทียบกับเฮาซื้อซื้อตัวนี้สามร้อยแปดสิบใส่แป๊บเดียวก็แตก Modify ใส่แบบนี้ใส่ได้โดนเนาะครับเนาะ อ่า มื้อนี้ก็มีคลิปเอ่อส่ำนี้เนาะผู้ใด สนใจในเอ่อ เรื่องของเครื่องอัดเฟียง อยากสิติดตามช่องไว้ก็ ยินดีเด้อครับ ผู้ใดอยากได้ความรู้อยากได้ประสบการณ์ อยากอ่าสนใจที่อยากเล่นเครื่องอัดเฟียงเนาะ อยากมีความรู้ก่อนความรู้พื้นฐาน ว่าอ่าเฮามีแล้วมันสิเกิดปัญหาอิหยังแหน่ ผมก็ ถ่ายทอดลงในช่องให้พี่ๆเพื่อนๆได้ เห็นกันแล้วก็เรียนรู้ไปนำกันเนาะก็ฝากติดตามช่องไว้นำแหน่เด้อครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ ขอบคุณครับ